สวัสดีค่ะ ดิฉันอัญชลินเจริญพิษนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตหุ้น VGI นะคะ สรุปจากการประชุมนักวิเคราะห์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ บริษัทก็มองว่าสถานการณ์โควิด -19 นะคะ ในปีนี้ก็มีผลกระทบต่อสื่อโฆษณาโดยรวมนะคะ โดยก็ยังไม่มีประมาณการรายได้ของปีนี้ด้วยนะคะ บริษัทมองว่าผลประกอบการไตรมาส 1นะคะ ก็คือเดือนเมษาถึงมิถุนายนนะคะ จะมีรายได้ลดลงในส่วนสื่อโฆษณาของรถไฟฟ้าและสื่อ โฆษณาในอาคารสำนักงานนะคะ อัตราการใช้สื่อลดลงนะคะ ปัจจุบันก็มีbacklog อยู่ที่ประมาณ 50 ของสื่อโฆษณาในเทียบกับปีที่ผ่านมานะคะ หรือถ้าคิดกลับกันเป็น utilization rate ก็จะอยู่ที่ประมาณ 30% นะคะ ในส่วนของกลุ่มสื่อโฆษณาออนไลน์ Rabbit Group และ VGI Digital Lab อันนี้ก็มองว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ จากสถานการณ์โควิด -19 นะคะ ก็ทำให้การใช้จ่ายสื่อออนไลน์มากขึ้นนะคะของคู่ค้า VGI Digital Lab นะคะ ก็เป็นสื่อโฆษณาที่บริษัททำการวิเคราะห์ จากฐานข้อมูลลูกค้าในกลุ่ม Rabbit Group นะคะ โดยการวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าก็ทำให้สามารถสื่อสารให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของคู่ค้าได้นะคะทำให้สื่อโฆษณาในออนไลน์ส่วนนี้เพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็บริษัทร่วมทุนเคอรี่นะคะ ก็มียอดรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ จากการส่งสินค้าปัจจุบันนะคะ เพิ่มอยู่ที่ประมาณ 1.1 ล้านชิ้นต่อวันนะคะ จากปกติจะอยู่ที่ประมาณ 800,000 ชิ้นต่อวันนะคะ ในส่วนเคอรี่นะคะ ปีที่ผ่านมาบริษัทรับรู้รายได้ส่วนแบ่งกำไรตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 265 ล้านนะคะ แล้วก็ยอดของเคอรี่ปีที่ผ่านมานะคะ ประมาณ 19,000 ล้านนะคะ ก็เติบโตขึ้นประมาณ 70% ค่ะ บริษัทมองว่าสถานการณ์โควิดน่าจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ และผลประกอบการก็น่าจะดีขึ้นในช่วงตั้งแต่ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 เป็นต้นไปนะคะ ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ของเขาคือช่วงเดือนกันยาปีนี้จนถึงมีนาปีหน้านะคะ ก็มองว่าสถานการณ์จะกลับมาปกติคลี่คลายดีขึ้น หลังจากสถานการณ์โควิดเริ่มดีขึ้นนะคะ เรามีการปรับประมาณการใหม่นะคะ สะท้อนผลประกอบการไม่รวมผลประกอบการของมาโก้นะคะ ซึ่งบริษัทได้ลดสัดส่วนการถือหุ้นลงเหลือ 26.55% นะคะ อันนี้ก็จะไม่รวมงบของมาโก้ ในส่วนนี้นะคะ เราก็มีการปรับประมาณการลง ในส่วนรายได้เราคาดว่าปีนี้ลดลง 26% นะคะ อยู่ที่ประมาณเกือบ 3,000 ล้านนะคะ เทียบกับปีที่ผ่านมารายได้อยู่ที่ 4,000 ล้านนะคะ หลักๆก็คือรายได้ในส่วนของโฆษณาบนสื่อบนรถไฟฟ้า BTS นะคะ อยู่ที่ประมาณ 1,400 ล้าน หรือลดลงไปประมาณ 34% Office Building สื่อโฆษณาในอาคารนะคะ ก็ลดลงไปประมาณ 36% นะคะ แต่ว่าในส่วนของ Digital Service นะคะ เราก็มองว่าจะโตได้ประมาณ 10% จากการใช้สื่อโฆษณาออนไลน์มากขึ้นนะคะ สำหรับ Kerry นะคะ เรามองว่ารายได้ของ Kerry ปีนี้จะโตได้ประมาณ 30% นะคะ อยู่ที่ประมาณ 25,000 ล้านนะคะ บริษัท Net Margin ของ Kerry จะอยู่ที่ประมาณ 5% นะคะ แล้วก็ VGI ถือหุ้นของ Kerry 23% ดังนั้นในส่วนนี้ก็จะรับรู้กำไรจาก Kerry ประมาณ 340 ล้านนะคะใน assumption ของเราค่ะ เราก็มองว่า แนวโน้มกำไรปีนี้นะคะทั้งปีก็ยังโดนกดดันจากสถานการณ์โควิดนะคะกำไรก็จะลดลงประมาณ 47% อยู่ที่ประมาณ 760 ล้านนะคะแล้วก็ในปีหน้าจะเริ่มกลับมาเป็นปกติเพิ่มขึ้นได้อยู่ที่ประมาณ 1,400 ล้านนะคะหรือไปอยู่ที่ระดับใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาที่กำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 1,400 ล้านนะคะ สำหรับ VGI นะคะเราก็ยังคงแนะนำซื้อนะคะราคาเป้าหมายอยู่ที่ 8.60 บาทนะคะมองสถานการณ์ปีนี้แย่ในเรื่องสถานการณ์โควิด -19 นะคะแต่ว่าปีหน้าผลประกอบการจะกลับมาปกติได้เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นนะคะแล้วก็สื่ออุตสาหกรรมโฆษณาโดยรวมนะคะก็ยังเติบโตนะคะในปีหน้าที่เรามองว่า งบโฆษณาอาจจะใกล้เคียงเดิมนะคะประมาณ 120,000 ล้านในอุตสาหกรรมโฆษณานะคะแต่ว่าในสัดส่วนของสื่อโฆษณาดั้งเดิมนะคะก็น่าจะลดลงนะคะค่อยๆลดลงอย่างเช่นสื่อโฆษณาผ่านทีวีหรือสื่อโฆษณาสิ่งพิมพ์วิทยุในกลุ่มนี้ก็จะลดลงแต่ว่าสื่อที่จะเติบโตขึ้นก็คือสื่อโฆษณานอกบ้านนะคะ Out Home Media แล้วก็สื่อออนไลน์นะคะซึ่ง VGI ก็มีการชิฟตรงนี้ไปอยู่ในสื่อโฆษณาออนไลน์เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็สื่อนอกบ้านก็ยังขยายเติบโตนะคะจะเห็นได้จาก4ปีที่ผ่านมาทั้งสื่อออนไลน์แล้วก็สื่อ Out Home Media นะคะโตประมาณ 12-15% แล้วก็สัดส่วนของสื่อ2กลุ่มนี้นะคะก็ยังต่ำนะคะเทียบกับโดยรวมนะคะ2กลุ่มนี้รวมกันก็ประมาณ 27% ของสื่อโฆษณาในอุตสาหกรรม 120,000 ล้านนะคะเราก็มองว่ายังมีโอกาสเติบโตได้อีกมากค่ะสำหรับ VGI ฐานะการเงินก็ยังแข็งแกร่งมี Net DE อยู่ที่ประมาณ 0.3 เท่าเท่านั้นนะคะก็ยังคงแนะนำซื้อค่ะ สำหรับวันนี้ ต้องขออัปเดตเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ